สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV เช่นเดิมครับเราจะอยู่กับ โลกอันสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่า หญิงผมเงินบนฟากฟ้าคนหนึ่งก็เอ่ยปากเช่นเดียวกันว่า ปรมาจารย์คนคนนั้นช่วยข้าไว้ท่านช่วยเขาหรือไม่นางคือเซ่หลิง ผมสีเงินยาวถึงกลางหลัง ข้างกายนางเป็นชายชราคนหนึ่งใบหน้าอ่อนไหวเปี่ยมด้วยกำลังวังชานี่เป็นปรมาจารย์เผ่าพันธุ์หงส์หิมะ ในร่ามีมือดีบางส่วนที่เหนือข้อพิพากอย่างหนึ่ง เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นมีเลือดของหงส์ คงอยู่มาเนิ่นนานความสามารถน่ากลัว อาจารย์ท่านตื่นหรือยังหาตื่นแล้วหรือเช่นนั้นก็รีบไปช่วยเขาสิชาววิเซิงตะโกนบนฟ้าไกลตรงหน้าเขาเป็นชายชรากำลังสับประงกราวก็จะหลับแหลไม่หลับแหลอยู่แล้วแต่ทว่าแม้จะกำลังนะมีกำลังบางส่วนแต่กลับไม่มีใครลงมือแต่อย่างใด แต่ในที่เกิดเหตุชักกระบี่ง้าวธนูสงครามเปิดฉากแล้ว ทุกคน เข้าไปพร้อมกันสิ่งมีชีวิตอมตะร้านฝึกสูงสุดอะไรก็ช่าง แค่สองคนนั้นกำราบไปสิ้นผู้พิทักษ์เผ่าพันธุ์เทพ พระเจ้าตะโกรันศิษย์ข้าตะแก่คนนี้เพ่งเล็งเจ้าแล้ว ทุกครั้งล้วนเป็นเขา วันนี้เจ้าและข้าต้องได้กินเนื้อวัวเป็นแน่ชีเต้าหลินพูดพาซื้อเฮาหายตัวไปทันที เขาฝ่าวงล้อมออกไปดังฉีบพุ่งไปหาผู้พิทักษ์สองมือเปล่งแสงอัคระสว่างสวัยเจิดจ้างมาผู้พิทักษ์ แผ่เสียงร้องต่อต้านสุดกำลังในวันวานเขาแข็งแกร่งมากเรื่องชื่อเมื่อครั้งบรรพกาลแต่ตอนนี้ทรุดโทรมแล้วเลือดลมแห้งเหือดไม่องอาจเช่นเมื่อก่อน ปัง ทั้งสองปะมือกันวิชาควยพุ่ง ร่างของวัวใหญ่ปรากฏกายตรงหน้ามักส่งเสียงคำรามสะเทือนฟ้าดินขึ้น ฟ้าถล่มดินทลายก้อนหิวปีว่าเทือกเขา หักโค่นเสียงวัวคำรามสะเทือนเทือก นับสะเทือนเขตปอดมนุษย์ทำให้คนมากมายหวาดผวา หนุ่มสาวมากมายกากเลือดร่างกายรอยร่องหากไม่มีเราเจ้าสำนักอยู่ที่นี่ รีบเร่งช่วยเหลือคงจะล้มตายกันไม่น้อยเลยผู้พิทักษ์เป็นวัวข้างตัวหนึ่งที่เอง วัวแก่ข่มเหงรังแก ศิษย์ข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเห็นพวกข้ารังแกได้ง่ายเลยชีเต้าหลินตวาดฝ่ามือสว่างวับ ปล่อยคลื่นอัคราออกมามหาศาลเสียงตูมดังขึ้นร่างผู้พิทักษ์โยกไหวเลือดไหลออกมาจากมุมปากกายเนื้อสั่นสะท้าน ชีเต้าหลิน ตะโกนแล้วพุ่งออกไป อย่างรวดเร็วนิ้วทั้งห้ากลายเป็นกระบี่ เล่มหนึ่งฟันออกไป หมอ ผู้พิทักษ์แผ่เสียง ร่างมนุษย์ต้านทานไม่ได้ จึงนับ แปลงร่างเป็นวัวไม่ใช่ร่างลวงตายต่อไปเขาสีดำขยายใหญ่ไป แสงสีดำทะมึนมีลำแสงกระบี่พุ่งออกไปขณะเดียวกันมันก็คำราม เหยียบย่ำพระสุธาทำให้มิติทรุดตัวลงกระโจนเข้ามาหัวข้างพุ่งชนแรดู เหมือนง่ายแต่กลับเป็นการโจมตีที่น่ากลัวมันมีกำลังช้างสาระดมกำลัง ทั่วร่างและพุ่งเข้าไปหาหากชนศัตรูเข้าอย่างจังจะถูกบดขยี้เป็นเนื้อเละทันที เข่งในตอนนี้เองเสียงสั่นก็ดังขึ้น แขนขวาเนี่ยของชีเต้าหลินกลายเป็นกระบี่ กายเนื้อดุจทองคำเสียนตวัดฟันลงไปบนหัวบนเขาของ วัวมันนะบนเขาวัวเนี่ยของมันเขาวัวหักดังแกกเศษข้าเจ้าเอาไปทำแต่เป่า ชีเต้าหลินพูด เขาวัวสีดำใหญ่มาคือมา ร่วงหล่นนับจากลงมาเนี่ยพร้อมกับคราบเลือดและกลิ่นอาย นับ แบบว่ากลิ่นอายโรยรานี่เป็นเขาของผู้กล้าน่ากลัวซื้อหาไม่รังเลตะโกนขอบคุณเป็นยกอย่างและเก็บมันอย่างทันทีมอ หัวข้างคำรามราชดึงตาแดงก่ำร่างใหญ่โตปานขุนเขาของมันย่ำยอดเขามากมายจนถล่มกระโจนเข้ามาอีกครั้งขุดเชเต้าเหรินลงมืออีกครั้งกระบี่ฟันลงไป เรือสีแดงฉานไฟพุ่งเนื้อ วัวหลุดลงมาหนึ่งชิ้น และซื้อหาวเก็บมันอีกครั้งเอ๊ะวัวตัวนี้ช่างรื่นไหลนักชีเต้าเหรินสยายยิ้มผู้พิทักษ์บาดเจ็บถึงสองครั้งจึงหนีออกไปไกลหลบซ่อนหลังจากสำนักทั้งหลายไม่ออกโรงอีกแล้ว อีกอย่างไม่มีใครเนี่ย ว่าเขาได้เพราะเขาบาดเจ็บเข้าร่วมสงครามแล้วผู้พิทักษ์ทำหน้าทะลึ่งถึงเขาคิดว่าวันนี้ต้องเกิดศึกใหญ่เป็นแน่ แม้ตรงข้ามจะมีผู้กล้าเพียงสองคนแต่มันน่ากลัวอย่างยิ่งเพราะทั้งสองคนสู้สุดความสามารถ แม้ตนนะจะต้องตายก็ ต้องรากคู่อื่นเนี่ยมารับโทษรวมกัน แม้วัวแก่ใกล้โรยราเต็มแก่แต่ก็ไม่อยากถูกสังหารเกรงว่าอีกฝ่ายจะต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งด้วยเหตุนี้จึงชิงลงมือก่อน ที่สงครามจะดูเดือดเมื่อบาดเจ็บย่อมมีเหตุผลหลบซ่อนอยู่ด้านหลัง มีสหายมากมายที่สองคนกระจ้อยรอยจะเท่าไรกันเชียวทุกท่านเราลงมือพร้อมกันเจ้าแห่งถ้ำเมคาเพลิงพูด ครับ ถ้ำเมธาเพลิงหุบเขากระบี่สำนักปีศาจมังกร ล้วนเป็นปฏิปักษ์กับเลือดบาดความแค้นไม่อาจทุเราลงได้หวังว่าจะกำจัดซือหาว ต่อให้ มีคู่นะมีสองผู้กล้ามาที่นี่ก็ไม่มีทางถอยเช่นนั้นก็บุกเลยสังหารในเฮียนยาให้เรือ บุคคลอันดับสองของตำหนักเซียนพูดอย่างเขี้ยมหันออกโรงข้างๆเขามีผู้กล้าวิหารเทพ แล้วก็นับเพื่อเขาในปีศาจเทือกเขาโรยราและมีบุคคลสูงส่งของสำนักอื่นพากันเข้าสู่สนามรบต่างก็แผ่รังสีอำมหิตท่วมท้นท้องฟ้า สารเลวของตำหนักสูงสุดตายเสียเถิดบุคคลอันดับสอง ตำหนักนะ ต้องบอกตำหนักเซียนเนี่ยตะโกนรั่นประสานอินแล้วปล่อยออกไป ตอนนี้ร่างของเซียนขนาดมือมาปรากฏขึ้นกระจายกี่นายน่ากลัวราวกับจะทลายโลกแรงกดดันมหาศาลซัดกระหน่ำมากล้าสู้กับข้าตัวต่อตัวไหมชีเต้าหลินตะโกนแน่ดิดเขาจำเป็นต้องหลบซ่อนบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของตำหนักเซียนสองคนแต่วันนี้กลับเป็นฝ่ายท้าทายคนคนนี้ วันนี้มาเพื่อสังหารเจ้าไม่มีรับประรองกันเจ้าตายเสียเถิดเจ้าแห่งถ้ำเมคาเพลิงตวาดคุงก็ไปพร้อมผู้กล้าตำหนักเซียนแล้วชีเต้าหลินศิษย์ของเจ้าสังหารศิษย์ข้าวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า ปีศาจเทือกเขาเทพโรยลาเอ่ยปากอย่างอำมหิตเช่นกันบุกผู้กล้าตำหนักเซียนกูร้องตะโกน คิดจะใช้กำลังข่มเหงหรือ พวกเจ้าเนี่ยเข้ามาให้หมดเลยสิ่งมีชีวิตอมตะกล่าวเมื่อกลางเขต ฟ้าถล่มดินทลายพุ่งเข้าไปหาฝูงชน ต่อสู้นะครับกับคนมากมายทันใด เบื้องหน้าของชีเต้าหลินมีคนไม่น้อยถูกขัดขวาง เหลือเพียงบุคคลอันดับสองของตำหนักเซียนและปีศาจเทือกเขาเทพโรยลากำลังต่อสู้กับเขา วิชาสวรรค์89เสียงของชีเต้าหลินดังกึกก้องนี่เป็นวิชาที่บุกเบิก แม้ยังไม่สมบูรณ์ยังมีข้อบกพร่องแต่เป็นวิชาที่รวบรวมเคล็ดวิชาอื่นได้ตอนนี้เขาลงมือสุดความสามารถต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจตุ่มวิชา89ชนิด สำแดงเดชพร้อมกันสว่างเจิดจ้าปานดาราในจักรวาลระเบิดลุกไหม้ท่ามกลางความมืดมิดพุ่งออกไปข้างหน้าพร้อมกับลำแสงอันเป็นนิรันดร์ บุคคลอันดับสองของตำหนักเซียนหน้าถอดสียิ่งใหญ่เยี่ยงเขาก็พลันพึงขึ้นมาทันใด แม้ชีเต้าหลินจะแก่ชราแล้วแต่อายุน้อยกว่ามากโขแต่วันนี้กลับบุกเบิกวิชาแล้วน่ากลัวเหลือเกินวิชาประจำสำนักตำหนักสูงสุดไร้การสืบทอดไปนานแล้วแต่ชีเต้าหลินกลับบุกเบิกวิชาของตนเองเช่นนี้ทำให้ผู้คนหวาดกลัวตัดสินใจแล้วว่าจะกำจัดเขาให้ได้ตูมคูดผี นับโขยให้พื้นฟ้าแหลกสลายหยดเลือดเทกระหน่ำมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติผู้กล้าต่อสู้ทำให้ที่นี่เละไม่เป็นชิ้นดี วิชา สวรรค์89มีพานุภาพยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ต้านทานมือดีทั้งสองได้ชีเต้าหลินต่อสู้กับพวกเขาอย่างไม่คิดชีวิตสะเทือนจนปีศาจเทือกเขาเทพโรยรากากเลือดรุยเพียงแต่ว่าตรงหน้าเต็มไปด้วยผู้คนมากมายเจ้าแห่งถ้ำเมคาเพลิงบุกเข้ามาเปียล้อมชีเต้าหลินแล้วพวกเจ้าบีบให้ข้าเปิดฉากฆ่าร้างบางทางด้านสิ่งมีชีวิตอมตะสถานการณ์น่ากลัวยิ่งกว่าแสงทองส่องเจิดจ้าเขากลางปีขนาดใหญ่ต่อต้านเหล่าวีรชน ฟากฟ้าถูกฟันจนแยกฟ้าดินกำลังสุดตัวมิติมอดไหม้ไอปฐมกาลซัดสาดสิ่งมีชีวิตอมตะอาศัยปีคู่นั้น ต่อต้านการโจมตีที่มาจากทั่วทุกสารทิศทั้งยังคำรามรั่นและกระโจนออกไปโดยมีรองเจ้าสำนักมังกรปีศาจเป็นเป้าหมายขุบเกิดเสียงดังขึ้นทำให้คนมากมาย ตกใจจนเหงื่อโชกสีหน้าเหยแกเจียวตัวหนึ่งถูกเขากระชากจนขาดทั้งเป็นจากนั้นก็บีบนะบีบเนี่ย จนเป็นเนื้อเละดับสูญทั้งกายและจิต ผู้คนไม่อยากจะเชื่อสิ่งมีชีวิตอมตะช่างโหดเหี้ยมเหลือเกินเพิ่งปะมือเนี่ยสังหารผู้กล้าน่ากลัวไปแล้วหนึ่งชีวิต เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นมีหนึ่งคนเดินมาแต่ไกลมือขวาถือกระบี่ยืนตะงาดกลางฟ้าดินเสมือนจะฟันสวรรค์ให้ร่วงหล่นกลิ่นอายแบบนั้นน่ากลัวยิ่งนัก จ้างแห่งหุบเขากระบี่มาแล้วมีคนตะโกนคนคนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นบุคคลข้าสุดยอดในวิชากระบี่ ถูกขนานนามว่ากระบี่ไร้เทียมทานเข้ามาแล้วอมตะใช่ว่าจะไม่เคยสู้กันเสียเมื่อใดแต่วันนี้เจ้ามาสำแดงเดชยา นับอยากถูกกำราบหรือเจ้าแห่งคุ้มกระบี่ นับเจ้าแห่งหุบเขากระบี่พูดตุ่ม สิ่งมีชีวิตอมตะแผ่เสียง เมื่อยกมือนะก็สำแดงเอียไร้พ่าย ปล่อยหมัดออกไปอีกฝ่ายยกกระบี่ขึ้นมาขวางแล้วขณะเดียวกันผู้คนรอบข้างก็พากันลงมือวิชานานาชนิดกำลังเปล่งแสงตุ่มสิ่งมีชีวิตอมตะองอาจหาญกล้า นะสังหาร อีกคนเลือดย้อมฟากฟ้าจนแดงฉานแต่เขาเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าการพลังปราณพุ่งผ่านเลือดไหลออกมาจากมุมปากเพราะอีกฝ่ายไม่ได้มีเจ้าสำนักเพียงคนเดียวคนหรือสองคนรุมฆ่าเช่นเมื่อก่อนเลย สิ่งมีชีวิตอมตะสยายยิ้มเขากู่ร้องตะโกน สะเทือนปัตตภีราวกับเขากำลังส่งกระแสจิตร้องเรียกผู้กล้าตูมพื้นฟ้าบริเวณนี้ระเบิดชายชราคนหนึ่งเยื้องย่างมาย่ำเท้าลงบนพระสุธาอะไรนี่ร่างรองของเขาหรือมีคนอุทานทุกคนล้วนรู้ดีว่าวิชาแยกร่างที่ตำหนักเซียนครอบครองเป็นวิชาบกพร่องวิชาแท้จริงถูกบุกเบิกโดยสิ่งมีชีวิตอมตะ เขาเป็นอมตะเพราะร่างรองของเขาแทบจะไม่ปรากฏให้เห็นคุ้มครองนะให้เขาไม่ตายหากร่างหลักเนี่ยของเขาสิ้นชีพร่างรองจะแปรสภาพทันทีจนแข็งแกร่งยิ่งกว่าเช่นเดียวกันหากร่างรองตายร่างหลักก็จะทำเช่นเดียวกันขัดเกลาต่อเนื่องก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดวิชาของสิ่งมีชีวิตอมตะแก่กล้ากว่าวิชาบกพร่องตำหนักเซียนไม่รู้กี่เท่าแย่แล้วเขาบำเพ็ญวิชานี้ จนถึงขั้นสุดยอดแล้วหรือจะเริ่มหลอมรวมร่างหลักและร่างรองแล้วหรือไม่สิยังไม่สมบูรณ์แต่จวนแล้ววันนี้ต้องสังหารเขาอย่าให้โอกาสเขา ในตาหลายคนวาวโรดเผยจิตสังหารออกมานี่เป็นโอกาสยากนักที่สองร่างของเขาจะปรากฏให้เห็นพร้อมกันหากสังหารได้ทั้งหมดครั้งนี้จะถือเป็นการกำจัดสิ่งมีชีวิตน่ากลัวตนนี้อย่างสิ้นเชิง ท่านนี่เองผู้อาวุโสซื้อหาวในที่เกิดเหตุตะลึงนันชายชราผู้นี้ลงมาจากฟากฟ้าส่งยิ้มอ่อนโยนไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตอมตะเลยสักนิดแต่ซื้อหาวกลับมองออกในปาเดียวตอนนั้น เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าสู่เซียนโบราณเพื่อให้ได้ของยืนยันที่ว่าเขาเคยไปซื้อมันมาที่สำนักคุณเหมิง ที่นั่นมีเพียงชายชรากับชายหนุ่มคนหนึ่งสำนักนั้นขายมาให้กับซือเหาตอนนี้เขาจำได้ชายชราคนนี้เป็นท่านเฒ่าเมาสุราของสำนักคุณเหมือน คนนั้น มันเนี่ยทำให้เขาตกใจไม่คิดเลยว่าจะเป็นร่างรองของสิ่งมีชีวิตอมตะเฮ้อ คุณเพิ่งจื้อไม่พบกันนานในสุดเจ้าก็ใช้ร่างจริงแล้วหรือ มีคนตะโกนอยู่ไม่ไกลน้ำเสียงเยือกเย็นเจ้าแห่งดินแดนสวรรค์มาพร้อมกับกระบี่แดงฉานยืนอยู่บนรถศึกเก่าแก่คุณเฟิงจื้อข้าอยากเห็นเหลือเกินว่า เจ้าเนี่ยจะทำอะไรได้เมื่อร่างรวมกันแล้วจะแข็งแกร่งปานใดเจ้าสำนักตะวันตกเยื้องย่างมาแต่ไก่คุณเฟิงจื้อ สามคำนี้หนักปานขุมเขาท้ายเกิดความรู้สึกหวาดกลัว ขึ้นในใจม้วนตัวไปทั่วท้องฟ้าหน้าตะลึงเหลือเกินไม่คิดว่าเป็นบุตรของขุนเฟิงทำให้ผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยตะลึงอึ้งงันแม้แต่สือหาวก็นิ่งงันแม้จะคาดเดาได้บ้างแต่เมื่อได้ยินคำตอบที่แน่ชัดเขาก็อดตกใจไม่ได้ภูมิร่างของสิ่งมีชีวิตอมตะยิ่งใหญ่เหลือเกิน ถึงว่ามีคำร่ำลือว่าตลอดว่าเขาฟักตัวจากไข่ซ้ำยังถูกผนึกอยู่ในไข่ตั้งแต่ปฐมกาลกระทั่งฟักตัวออกมาอีกล้านปีให้หลัง เพียงเพื่ออาบพลังปฐมกาลและกฎเกณฑ์ก่อนเบิกฟ้าเท่านั้นใครจะมีพานุภาพยิ่งใหญ่ปานนี้ได้ ใช้เวลาล้านปีในการสรรสร้างทายาท คงจะมีเพียงผู้กล้าสูงส่งของเช่นขุนเฟิงหงฟ้าในบรรดาสิบอสูร ขุนเฟิงจื้อสงครามในอดีตเจ้ากำราบ เจ้าเนี่ยถูกกำราบไม่รู้ สำนึกยังคงออกมาปุ่งปัดสร้างความวุ่นวายหรือครั้งนี้เจ้าไม่รอดแน่มีคนพูดขึ้น ราวกับฟ้าดินมืดมนลงหนักอึ้งที่สุดแต่กลับร้อนระอุหนักมันเป็นดวงตะวันสีดำใหญ่โตมโหฬารดำเสมือนมีกลิ่นอายโหดเหี้ยมปานจะช่วงชิงจิต สังหารวิญญาณอย่างแรงแก่นั้นมีร่างนั่งขัดสมาธิกลางพระอาทิตย์เขาด้วยรังสีอำมหิต มันเป็นเจ้า แห่งสวนทานตะวันปีศาจถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งปีศาจ นี่ เป็นสิ่งมีชีวิต ที่ร้ายกาจนะครับ ยิ่งหนักเรื่องชื่อลือชาในบรรดานักพจสาขาพืชพันธุ์นับแต่อดีตยันวันนี้มีพานุภาพสะเทือน 3,000 แคว้นสู้ศึกนับครั้งไม่ถ้วนไม่เคยดับสูญขึ้น รถศึกเคลื่อนตัวมาพร้อมกับความเก่าแก่รังสีอำมหิตที่พุ่งทะลุชั้นเมฆเจ้าแห่งดินแดนสวรรค์พูดอย่างแข็งกร้าวว่าต่อให้ขุนเฟิงคืนชีพแล้วอย่างไรเขาถือกระบี่แดงฉาร่างกายเรือนรางผ้ามัวเสมือนไม่ดำรงอยู่ในโลกไม่มีใครกล้าดูหมิ่นเพราะเขาเป็นมือสังหารที่ร้ายกาจที่สุดในโลกแม้กระทั่งมีคนคาดเดาว่าเขาอยู่ในร่างของศพผู้สูงส่ง นะครับมือเนี่ยสังหารของยุคที่แล้วยากจะดับสูญ เพราะในศึกบรรพกาลมีคนเคยเห็นเขาตายกับตาตนเองไม่รู้เพราะเหตุใดภายหลังเขาก็ปรากฏตัวอีกครั้งกลิ่นอายมรณะไม่เลือนลางคือสิ่งมีชีวิตอมตะหัวเราะแฝงเรศนัยเจือความเยือกเย็นและความยามยัน หากคุณเฟิงยังมีชีวิตอยู่พวกเจ้ากล้าไหมล่ะ ฮ่าฮ่ามีคนระเบิดเสียงหัวเราะจ้าแห่งภูเขากระบี่มีพลังเยอะปาทีถือกระบี่ด้วยมือเดียวคุณเฟิ่งตายไปแล้วจะพูดเรื่องพวกนี้ไปให้ได้อะไรแม้จะรุ่งโรจน์ก็เพียงแต่อดีตลำแสงกระบี่สถานฟ้าพวยพุ่งฉีกชั้นเมฆแยกฟันจนผืนฟ้าขาดมันเป็นการแสดงออกถึงพลังกระบี่ไร้พ่ายเจ้าแห่งหุบเขากระบี่ กำราบสิบทิศเจ้าประเมินคุณเฟิ่งสูงไป แล้วตอนนั้นเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีใครเห็นมีคนเคยเข้าร่วมสงครามนั้นด้วยซ้ำ มีคนพูดเสียงเย็นมังกรตัวหนึ่งเหาะเหินใหญ่โตมโหฬารเกศของมันยาวหลายจังในตาปานแอ่งน้ำร่างกายทอดยาว ดุจเทือกเขาพุ่งมาพร้อมกับเมฆหมอก แสงสีแดงและกลิ่นอายโหดเหี้ยมนี่เป็นเจ้าสำนักมังกรปีศาจก่อนหน้านี้รองเจ้าสำนัก ถูกสิ่งมีชีวิตอมตะกระชากจนขาดจนมาเนี่ยนะครับ มันจึงมาด้วยตนเองชายชราสำนักคุณมึง ซึ่งคือร่างรองของสิ่งมีชีวิตอมตะเก็บรอยยิ้มพูดอย่างเคร่งขรึมและหนักแน่นว่าคนเยี่ยงพวกเจ้าจะสังหารคุณเฟิงได้หรือหากตอนนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตสองตนนั้นเราก็คือ เสียงคือความในลำคอดังปาสายฟ้าระเบิดทำให้พื้นฟ้าแตกระแหง นักพจน์ทั้งหลายหน้าถอดสีสงครามในวันวานเป็นอย่างไรกันแน่ อดีตเต็มไปด้วยความลับมากมายผู้คนไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเลยสักนิดความจริงถูกเปิด ความจริงถูกปกปิดหากเจ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตสองตัวนั้นหนุนหลัง จะสร้างความโกลาหลให้ชายแดนรกร้างได้อย่างไรชายชราสำนักคุณมึงตะโกรั่นซื้อหาได้ฟังก็ตะลึงงันจิตใจวาวุ่นในอดีตเกิดเรื่องมากมายเหลือเกิน มีเพียงผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยประสบพบเจอได้ตัวเองเท่านั้นที่รู้เรื่องราว และขายว่ามันเกี่ยวข้องกับ เกียรติและความอดสูของเลือดบาป ฮ่าฮ่าเจ้าคิดมากไปแล้วหากมีสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นจริงเพียงพลิกฝ่ามือกำจัดเจ้าไปแล้วตอนนี้เจ้ายังกล้ามาหรือเจ้าแห่งหุบเขากระบี่หัวเราะรั่น พูดให้มากความในทำไมสังหาเสียเจ้าแห่งดินแดนสวรรค์เก่ากระตู้รกศึกสำแดงยานวิเศษหมอกสีเลือดปกคลุมที่นี่ สงครามเปิดฉากแล้วตุ่มรถศึกพุ่งมาดังเตาไฟ ที่สร้างจากดวงดารามหึมา อย่างยิ่งมันเคลื่อนมาและถึงแล้วมันเป็นรถสีแดงฉานกระจายแสงโลหะเยือกเย็นเต็มไปด้วยรอยกระบี่มันเป็นร่องรอยที่หลงเหลือจากสงคราม เมื่อนานมาแล้ว เคยบดขยี้ดวงจันทร์ทำลายดวงตะวันกำราบดวงดาราตึงสิ่งมีชีวิตอมตะลงมือกับคือปีสีทองคู่นั้นสายลมซัดกันโชกลำแสงกระบี่พุ่งออกไปปากรนบนรถศึกเก่าแก่ขนาดตุ่มรถศึกสว่างวาบรังสี น้ำอำมหิตเกลือกิ้งรอบข้างเต็มไปด้วยเลือด กองกระดูกปานคุณเขาช่างเป็นภาพที่น่าอนาจใจนี่เป็นหายนะความตายที่เกิดจากสงครามในอดีตปรากฏให้เห็น สิ่งมีชีวิตมากเลยขนาดนับ โหยขวนความอาฆาตของเขา ล้วนรวมอยู่ในรถศึกถูกบังคับให้เป็นชาวเลยศึกรุย ร่างของเจ้าแห่งดินแดนสวรรค์เรือนลางแต่ไม่จางหาย แต่โจมตีรอบด้านกระบี่เสียเลือดพุ่งมาดังสายทานสวรรค์เทลงมาเขาไม่ได้รอบสังหารเพราะตอนนี้ไม่จำเป็นเลยสักนิดมีคนมากมายอยู่ที่นี่ หนึ่งคนใช้หนึ่งวิชาทำให้ศัตรูตกอยู่ในอันตรายได้เป็นไปตามที่คิด เสียงเค้งดังขึ้นเจ้าแห่งหุบเขากระบี่เคลื่อนไหวแล้วใช้กระบี่ฟาดฟัน ฟ้าดินพังคืบโคบปรากฏการณ์หน้าหวาดผวาเขาถือกระบี่ด้วยมือเดียวเสมือนปานสวรรค์ ก้าวชั้นล่วงทำให้ผืนฟ้าตกลงมา กลายเป็นหนึ่งดินแดนหมายกำราสิ่งมีชีวิตอมตะ มันเป็นดินแดน กระบี่ข้าสุดยอดแห่งวิชากระบี่วิวัฒนาการเป็นโลกก่อตัวเป็นดินแดนสุขาวดีสังหารคู่ต่อสู้โลกใบนี้ปกคลุม ศัตรูภายในมีลำแสงกระบี่ร่องรอย ไปทั่วสิบทิศเพื่อฟันสิ่งมีชีวิตอมตะโหสิ่งมีชีวิตอมตะคำรามรั่นโคนสีทองทั่วร่างลุกชันมีกระบี่สีทองนับแสนพุ่งออกมาจากปีกกระจายไปทั่วสารทิศ ส่งเสียงดังเข่ง แสงสีทองแทรกซึมอยู่ทั่วทั่วหนู เพียงเสี้ยววินาทีกระจายไปทั่วจักรวาลสิ่งมีชีวิตอมตะต่อสู้กับมือดีทั้งสองยังดูเดือดคือน่ากลัวสะเทือนฟ้า ในชั่ววินาทีนี้แม้แต่ดวงอาทิตย์ สั่นไหวดวงดารา แทบจะร่วงหล่นลงมา รออะไรลงมือปิดฉากให้ไวที่สุด เจ้าสำนักมังกรปีศาจตะโกนด้านล่างมังกรมือมาส่องแสงเกตเปิดออกไอปฐมการทะลักออกมาอาปากพ่นมุกมังกรกลายเป็นอาวุธพิฆาตสิ่งมีชีวิตอมตะตึงชายชาราสำนักขุนเมืองเคลื่อนไหวตวัดกำปั้นสำแดงพลังขุนเฟิง หมัดกระแทกมุกมังกรทำให้ที่นี่แตกระแหงกลายเป็นผุยผงต่อให้มีค่ายกลผนึกที่นี่เมียคารากระดูกกระจัดกระจายแน่นหนาก็ไม่อาจขวางคลื่นน่ากลัวชนีรุย รำแสงสีทองกับคลิปกลางเวหาถาวรสีทองปรากฏขึ้น พุ่งนับมาหมายจะผูกรัดสิ่งมีชีวิตอมตะนี่เป็นเจ้าแห่งวังเทพอาทิตย์ เป็นเถาวัลย์ต้นหนึ่งตุ่มดวงตะวันสีดำสั่นไหวสาดแสงสว่าง เจ้าแห่งสวนทานตะวันปีศาจกลายเป็นชายชุดดำลอยลงมาพร้อมกับพระอาทิตย์เปลวไฟลุกโชติช่วงเปียร้อมขุนเฟิง นะขุนเฟิงจื้อต่อมาผู้ก้าวหุบเขารั่วฟู่เจ้าหุบเขานรกก็เคลื่อนไหวตอนนี้เต็มไปด้วยจิตสหาสะเทือนปฐพีเราผู้กล้าลงมือยิ่งใหญ่แย่งสิ่งมีชีวิตอมตะต้องหลบหนีไม่ยอมไม่เปียร้องมิเช่นนั้นคงตายเป็นแน่ฮ่าฮ่าอมตะเจ้าคิดจะหนีหรือ สองร่างเนี่ย ปรากฏกายแล้ววันนี้สังหารเจ้าให้สิ้นซากไม่ต้องกังวลว่าจะฆ่าไม่ตายมีคนระเบิดเสียงหัวเราะ ผู้กล้าทั้งหลายพาการลงมือรวมแรงผนึกเวหาลุย สิ่งมีชีวิตอมตะแผ่เสียงเขาสูงเทียมฟ้าร่างสีทองทะลุชั้นเมฆเมื่อคำรามชนิดสะเทือนจนดวงจันทร์บนท้องฟ้าสั่นไหวแทบจะร่วงลงมา โอ้เสือสีเงินตัวหนึ่งปรากฏขึ้นพุ่งกระโจนใส่สิ่งมีชีวิตอมตะกรงเล็บยังไม่ทันตะปบ แรงลมก็ฉีกเทือกเขาขาดสะบั้น ก้อนหินกวยพุ่งผุบสิ่งมีชีวิตอมตะหันหลัง ก็คือปีกข้างหลังและมีขอสีทองลอยออกไปมากมายพุ่งไปทิ่มแทงร่างของ เสือสีเงิน เลือดสาดกระจายเสือเงินนะสิ้นใจอมตะตายเสียเถิดมีผู้กล้ามากมายเหลือเกินเจ้าแห่งดินแดนสวรรค์เจ้าแห่งหุบเขาก็มีต่างปล่อยลำแสงก็มีสถาโรกาทำให้เลือดกระเด็นออกจากร่างสิ่งมีชีวิตพุ่งขึ้นสูง มาก สิ่งมีชีวิตตาสะบัดตัวอัคราก็แผ่กระจายตั้งแต่หัวจรดเท้าสาดแสงสีทองกวาดไปทั่วทุกหนแห่ง ขณะเดียวกันเขาตอบโต้เจียที่พุ่งเข้ามา มันเป็นเจ้าสำนักมังกรปีศาจนั่นเองแม้เขาจะถูกรอบโจมตีเนื้อตัวเปื้อเลือดแต่ก็ฉีกเนื้อมังกรหลุดออกมาเป็นชิ้นใหญ่ ด้วยมือเดียวเกล็ดหลุดร่วงเลือดชุ่มโชกทันใดนั้น มีสายทาโลหิตไหลลงมาจากฟ้าฟ้าย้อมแผ่นดิน เบื้องล่างจนเป็นสีแดงสังหารเขาเสียวันนี้เป็นโอกาสที่ดีสุด แรดขาวตัวหนึ่งตะโกนเสียงดังทุกคนในที่นี้ไม่มีใครด้อย บุคคลนับขั้นเจ้าสำนักลงมือล้อมป่าสิ่งมีชีวิตอมตะเขาไม่ทางรอดแน่โหสิ่งมีชีวิตอมตะคำรามยืน ร่างกายนะสีทองสูงหมื่นจ้างกระโจนออกไปราวกระเทพพระเจ้าปีศาจเข็นฆ่าสุดความสามารถ ชนโคมเข้ากับแร่สีขาวหนึ่งฟ้าดินสั่นสะเทือนแร่สีขาวมีพลังป้องกันหน้าตะลึง หนังสีขาวดุจชุดเกราะ เมื่อพุ่งชนเหนือกำลังรัวกองมันดังตึงตังแต่กลับทะลวงได้ยาก แต่ แน่นอนมันเนี่ยกลับแหลมอย่างยิ่งพุ่งเข้าใส่หน้าอกของสิ่งมีชีวิตอมตะแทบจะทะลวงมันแล้วรุยสิ่งมีชีวิตอมตะตวาดเสียงเย็นกางแขนและยกแร่สีขาวประหนึ่งคุณเขา ขึ้นสูงจากนั้นก็ออกแรงฉีกมันอย่างบ้าคลั่งแร่สีขาว มีหน้าหยาบเนื้อหนาพลังป้องกันหน้าตะลึงกับขาดสะบั้นทำให้ทุกคนตกตะลึงร่างสีทองหมื่นจัง ฉีก ร่างนับของแรดใหญ่ประหนึ่งคุณเขาภาพนี้ท้ายผู้กล้ามากมายขวัญหนีดีฝ่อแต่ระหว่างนี้เจ้าสำนักหลายคนก็พากันโจมตีร่างของสิ่งมีชีวิตอมตะทำให้เขาตัวเสแทบจะ แหลกสลายหือวิชามตะมีคนอุทานถึงว่าเขาเหิมเกินปานี้แท้มีวิชาสถานปฐพีเช่นนี้เอง สีหน้าเจ้าสำนักบึ้งตึงขณะเดียวกันในตาก็เป็นประกายต้องการวิชานี้วิชามตะเป็นยาวิเศษสืบทอดมาตั้งแต่ยุคก่อนว่ากันว่าสามารถคุ้มกันจนไม่สิ้นชีพในหายนะ เช่นเมื่อขู่หากคนอื่นถูกเจ้าสำนักร่วมมือโจมตีคงจะสิ้นชีพวายชนบัดนั้นทันทีแต่แม้สิ่งมีชีวิตอมตะจะบาดเจ็บแต่ยังไม่ถึงตายร่างกายฟื้นฟูอย่างรวดเร็วตูมอีกฟากหนึ่งชายชาราสำนักคุณเหมิงองอาจห้าวหาญแม้ร่างกายจะเต็มไปด้วยเลือด ยังคงต่อสู้ท่ามกลางผู้คนไม่ยอมถอย มีลำแสงอัคราพุ่งออกมาจาก ดวงตาชายชาราสำนักคุณเหมิงสะเทือนมิติทะลวงหน้าผากของเจ้าสำนักคนนั้น คุณเฟิงจื้อเจ้ายังกล้าหวดดีทุกคนลงมือกำจัดเขาเสียให้ไวอย่าได้ออมมือ มีคนตะโกนลั่นวันนี้ข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะอวดเก่งได้อีกกี่นาม เพียงพวกเขาเนี่ยสองคนไม่ว่าอย่างไรก็หนีไม่พ้นกล้าตั้งตนเป็นศัตรูกับคนทั่วร่าหรือ ตอนนี้เจ้าสำนักล้วนมีสีหน้าทะลึงถึง แผ่รังสีอำมหิตไม่หยุดท่านปู่ไม่ต้องกังวลข้ามาแล้วในตอนนี้เองพญานกปีกทองใหญ่โตมโหฬารตัวหนึ่งบินมา พรังสีทองรังไหลกว่าร้านที่นี่ข้าก็มาแล้วขณะเดียวกัน วิหกสวรรค์สีขาวก็พุ่งมาอย่างไรสิ่งกีดขวางสะเทือนปัตตภีมาเยือนที่นี่แล้วพญานกปีกทองวิหกสวรรค์ ข้ามพวกเจ้าก็คิดจะสมรู้ร่วมคิดอยากเป็นศัตรูกับสำนักทั้งหลายพวกเจ้าต้องรู้ว่านี่เป็นการร่วมมือของสำนักทั้งหลายพวกเจ้าจะขัดปณิธานของสำนักทั้งหลายหรือเจ้าหุบเขากระบี่พูดไม่ว่าใครมาก็เปลี่ยนแปลงตอนจบไม่ได้เจ้าแห่งดินแดนสวรรค์ตะโกรันอย่างนั้นหรือมีคนพึมพำเสียงไม่ดังกับสะเทือนรอบทิศ มีใบหลิวสีทองโปรยปลายลงมา ลงมือใบแล้วใบเรา โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ